ครับสวัสดีครับคุณม่อนครับ
ค่ะ ตลาดยังยืนอยู่ในแดนบวกอยู่นะคะ
ก็บวกมา2จุด เมื่อเช้าเปิด1287ไง ตอนนี้ 1289ในภาษาแท่งเทียนก็คือบวกแค่2จุด
อ๋อ อ๋อ
นะครับ เสียงชัดไหมครับพอดีเขาต่อเข้าเบอร์ที่โต๊ะอีกแล้ว
ต่อไปที่โต๊ะนะคะน้องๆ
ไม่เขาต่อมาที่โต๊ะไงเสียงจะชัดไหมฮะเนี่ย
ไม่ชัดค่ะ เสียงแปรดแปรด
ต่อใหม่ไหม
เอาเบอร์มือถือไหม
ต่อเข้ามือถือดีกว่า
เชิญค่ะ
ครับ
เดี๋ยวขอต่อเข้ามือถือพี่นิพนธ์เนาะต่อเข้า 02 ไม่เคลียร์นะคะค่ะ ตลาดเปิดเมื่อเช้านี้นะคะ ที่คุณนิพนธ์ระบุถึงก็คือ 1287 นะคะ แล้วตอนนี้ยืนนะคะเปิดกับปิดจะเสมอกันหรือเปล่า เอ๊ะ อะไรเสมอกันนะคะ1288 นะคะ บวก 11 จุด วอลุ่มการซื้อขาย 27,000 ล้านบาทนะคะ
ครับบวกจุดเดียว
เสมอไหมพี่
พอเปิดมา1287 นะ
แท่งเสมอหรือว่าแท่งแพ้แท่งชนะ
ท่านนี้ก็เป็นโดจิหนึ่งแท่งนะฮะ
อ้าวเป็นดู
โดจิที่ไม่มีวอลุ่มก็แสดงยังไม่ได้สื่อว่าตลาดจะขึ้นต่อได้อย่างมั่นคงนะฮะ
ค่ะ
จะเป็นลักษณะของ กลางทางอยู่นะฮะขึ้นต่อก็ได้นะฮะ
ลงต่อก็ได้
ดูว่าขึ้นต่อก็ดูพรุ่งนี้เช้าถ้าขึ้นต้องขึ้นต่อพรุ่งนี้เช้าเลยนะฮะ ถ้าไม่ขึ้นนะฮะ ก็ให้ระมัดระวังว่าจะลงแรง2วันนะ เพราะเขาขึ้นกันแบบแรงมากของเรามันไม่ขึ้นเลย
ใช่ ยุโรปแดกเปิดมา 2% เลยนะฮะ บวก
แต่นี่เป็น reversal ด้วยนะ
อ๋อ เป็นบวกแล้ว
เป็น เยอรมันกับ ดาวโจนส์ตอนนี้เขากำลังจะเป็นขาขึ้นกลับขึ้นไปได้ระดับหนึ่งนะฮะ
อ๋อ
แต่ของเราเนี่ยก็คือ เราเลือกไม่ขึ้นไม่ลงหรือเปล่าเราก็เลยเป็นเลือกเป็นใช้เว ทำนองนั้นไหมแล้วสลับตัวเลขไปนะฮะ
ค่ะ ที่เห็นในกระดานตอนนี้นะคะ คุณนิพนธ์ตัวทัสโก้นั่งทุนจะลุยไฟเข้าไปรับไหมคะ
บริเวณนี้ไม่ใช่ bottom นะ
ยังไม่ต่ำสุด
ไม่ใช่จุด ถ้าเป็นก็เป็นแค่ชั่วคราวนะถ้าเข้าไปลุยก็ให้รู้ว่านะครับมันลงมาในเขตถ้าเราดูกันนะสำหรับหุ้นที่ลงมานานๆนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
หรืออินเด็กซ์ที่ลงมานานๆเราเห็นภาพว่าตอนนี้มันอยู่แค่สัญญาณ overbought นะฮะ แล้วมี volume มากกว่านะครับ low เดิมแสดงว่าตรงเนี้ยเข้าไปลุยไฟโดนไฟไหม้นะฮะ
โดนไฟเผา
โดนไฟเผา
ตายกองไฟ
ตายแน่นอนฮะ
โอเค งั้นอย่าเพิ่งเข้ากอง ถอยออกมาจากกองก่อน
ให้ไม่ว่าคุณจะเป็น headhunter อะไรเนี่ยคุณขาดสติอ่ะ มันลงมาเยอะก็จริงนะครับแต่ตรงเนี้ยมันไม่ใช่ bottom นะฮะ
บอททอมอยู่ตรงไหนคะ
bottom มันต้องจะเห็นตอนที่มันขึ้นผ่าน30แล้ววกลงมาอีกทีหนึ่งนะฮะคือมันต้องฟื้นจากการที่เป็น oversold ให้ได้ก่อนนะฮะ
ค่ะ
หลังจากนั้นมันถึงจะลงมาอีกครั้งหนึ่งนะตรงบริเวณแถวนั้นนะให้เราดูว่ามันใช่ bottom ไหมนะฮะ เพราะวันนี้
ค่ะ
volume มากเป็นการลงที่ volume มากมายมหาศาลนะครับกว่าขาขึ้นอีกนะฮะ
โอ้โห ลงเท่าไหร่เนี่ย
ไม่มีขาขึ้นวันไหนที่ volume มากขนาดนี้ถูกไหมครับ
2,000 กว่าล้านเลย อุ่มประ
ใช่แล้วตอนนี้มันลงมาแล้ว volume มันมากมหาศาลกว่าทุกครั้งที่ขนาดเป็นขาขึ้น volume เลยมากขนาดนี้แสดงว่าเป็นการขายออกมาเนี่ย แค่แบบว่า ไม่รู้อะไรกันนะครับแต่เป็นการขายมาแบบ แรงมากนะฮะเพราะฉะนั้นแถวนี้
ถ้างั้น
rebound สมมุติ rebound นะฮะเพราะอยู่ในเขต oversold นะฮะ ก็ rebound ไปก็ไปได้ไม่ไกลหรอกเราก็จะต้องลงต่ออีกนะครับ
อื ม อืม
ที่สำคัญก็คือพฤติกรรมของหุ้นตัวนี้ตอนที่อยู่ที่31บาทนะฮะ
ค่ะ
มี research เลยนะฮะ มี paper เลยนะครับบอกว่าจะไป44นะฮะไปค้นดูว่าโบกไหนนะฮะ มีเลยคือถ้าไม่มีไม่เป็นไรนะฮะคือไม่ถึงว่า
ทีนี้ถ้าคนติดหุ้นล่ะคะ
คุณติดหุ้นเนี่ยคุณก็คือ คุณต้องถือว่ามันเป็นบทเรียนนะฮะของการที่คุณไม่รู้ว่าอะไรเป็นหัวอะไรเป็นตูดถูกไหมฮะ
ค่ะ
แค่คุณรู้นะฮะจะไม่ติดอย่าง GL เนี่ยฮะก็มันกำลังจะเป็นหัวที่สองอีกแล้ว
เอาเคลียร์เคลียร์
เป็นหัวแล้วนะฮะ
เคลียร์นะคะ GL
แล้ว GL นี่ยังไม่ลงนะฮะ GL ยังไม่ลงนะครับ
ค่ะ
แต่กรุ๊ปรีดเนี่ยเป็นหัวแล้วนะฮะ แต่ยังไม่ได้สื่อว่าจะลงแต่หัวได้เกิดขึ้นมาแล้วหนึ่งหัวอาจจะสร้างหัวที่สองให้หัวหนึ่งก็ได้นะฮะที่ทำนิวไฮนะฮะ
ใคร อ๋อค่ะ New High 20
นะครับ ใช่ก็ไปดูกราฟไปผมไม่รู้ผมก็ไล่กราฟตอนนี้สิ่งที่เราต้องทำก็คือว่า ในธีมของตลาดหุ้นตัวไหนที่ขึ้นมาเยอะๆแล้วเดี๋ยวมันจะลงสาดเสียเทเสีย
โอ้โหค่ะ
ถูกไหมฮะ ส่วนหุ้นที่มันอยู่มันจะลงอ่ะเราจะเห็นว่าภาพเนี่ยหุ้นหลายๆตัวที่มันลงไปเรื่อยๆน่ะมันก็จะขึ้นมานะฮะแต่ตัวที่มันขึ้นมาเยอะๆน่ะมันก็กำลังหาทางลง
ศาสตร์
ผมไม่ได้พูดทำให้ GL เลยเขาลงนะผมกำลังบอกว่ามันเป็นหัวแล้วมันยังไม่รีบลงหรอกนะฮะ
ค่ะ คือเราไม่ต้องรีบวิ่งเข้าไปลุยกับเขา
ถูกต้องแล้วเราถ้าเราไม่อยู่เราก็ไม่ต้องไปรีบขายอะไรเพราะมันเพิ่งเริ่มแสดงสัญญาณเป็นหัวแรกนะฮะ
ค่ะค่ะ GL เนาะ
นะครับใช่
แต่ทัสโก้นี่เลิกเลยถอยมาเลยไม่ต้องไปช้อนละ
เราก็ ไม่ใช่ฮะเราควรไปช้อนหุ้นที่แบบว่ามันลงจบแล้วอะ
ไม่ไม่ให้
แล้วกำลังจะขึ้นอะนะเอาถูกไหมฮะ
อยากรู้พี่ช่วยอธิบายตัวนี้เพราะว่าติดท่าทางจะติดกันทั้งเมืองละมั้ง
คือมันแก้ไม่ได้นึกออกไหมฮะว่าจะต้องทำยังไง ให้รู้ว่าตัวนี้ติดแล้วเพราะว่าเหตุที่ติดเพราะว่าเราไม่เข้าใจว่าอะไรคือหัวอะไรคือตูดเนี่ย
อืม ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ถ้าผมวัดเนี่ยมันหลุดด้วย head and shoulder เนี่ยผมก็พูดนะฮะ เดี๋ยวมันไปกระทบคนเยอะนะฮะคือที่ผมพูดในห้องเมื่อวานที่ว่ามาจากไหนไปที่นั่นเนี่ย
ค่ะ <laughs> มาจากตรงไหนนะ
ไม่ทราบไปดูกันเองมาจากไหนไปที่นั่นเนี่ยผมก็ทราบแค่นั้น
ทำกันบ้านกันหน่อยใครที่เล่นหุ้นทัสโก้
แล้วก็ยังลงไม่จบเพราะทำไมยังไม่จบฮะเส้น moving น่ะยังไม่ลงไปคลาสสิกหรอกไหมครับ
ค่ะ
คือมีตัดเส้น200วันลงไปที่1เส้น75วันยังไม่ตัด200วัน25ยังไม่ตัดแต่มันจะต้องตัดจนไปจนครบมันถึงจะเป็นแล้วมันอยู่ห่างมากนะฮะถ้าห่างมากไม่ถึงว่าหลังจากที่ลงไปแล้วก็จะไปยืนอยู่ข้างล่างนานมาก
ค่ะ
เพื่อรอให้เส้น200วันมันวิ่งลงมาเพื่อที่จะวิ่งกลับขึ้นรอบใหม่ แบบนี้เป็นปีนะฮะ
ค่ะ เอาถ้าเจ้าแบบแกล้งสู้อ่ะดันฟุดฟุดฟุดขึ้นไปล่ะ
นาน ใครจะไปดันวันนี้วอลุ่ม 3,000 ล้านมากที่สุดตั้งแต่เทรดมา
อ๋อเหรอฮะ
ทั้งขาขึ้นขาลงนะเป็นแรงขาย
อ๋อ
นะครับ
อืมเป็นความผิดน้ำมันขึ้น4%
ไม่เกี่ยวฮะมันลงมาตั้งแต่ก่อนน้ำมันลงมาแล้วนะฮะ
อืม ใช่ใช่ลงจาก 40
ตอนน้ำมันลงราคามาตั้งแต่40เหรียญ30เหรียญเนี่ยเทสโก้เริ่มเป็นขาลงมาตั้งแต่
ค่ะค่ะ
งานคุณม่อนเนี่ยที่พิจิกาจำได้ไหมฮะ
ค่ะที่พารากอน
ที่พารากอนนะฮะทุกคนก็ได้ยินเต็มหัวหมดเพราะว่าเป็นตัวอย่างของหุ้นที่เป็นหัว2ตัว
ตอนนั้น 40 บาท ค่ะ
คือทิปโก้กับเทสโก้ถูกไหมครับ
อืม
เราจะเห็นว่าเราเนี่ยไม่มีอิทธิพลกับการขึ้นลงของหุ้นถูกไหมครับ
แต่เรารู้
มันเป็นจิตวิทยาของนักลงทุนเองนะฮะเพราะนั้นเวลาเราพูดไปว่าหุ้นอะไรจะขึ้นจะลงอ่ะไม่เกี่ยวกับเรา
ค่ะ
คือนักลงทุนไม่เชื่ออยู่แล้วถ้าไม่เห็นกับตาถูกไหมครับ
ค่ะ อืมนี่เห็นภาพเลยจริง
มันไม่เกี่ยวกับนักวิเคราะห์หรอกนะฮะนักวิเคราะห์ไม่ใช่คนเชียร์หุ้นเป็นคนที่มาบอกว่ามันเป็นแบบนี้เป็นแบบนี้นะ
ๆค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
มาชี้ไฟนำทางให้แต่เวลาผลมันจะเกิดเนี่ย มันไม่ได้เกิดในวันเดียวถูกไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าใครมีประสบการณ์ในการเทรดก็จะรู้ว่าหุ้นขึ้นมาเทสโก้ไม่รู้ว่ามีเรื่องอะไรเลยแต่หลังจากที่มันขึ้นมาทำหัวแล้วเนี่ย
อืม
มีกำไร 5,000 ล้านจะไปเทคโอเวอร์กิจการที่นู่นที่นี่เต็มไปหมดเห็นไหมครับ
ค่ะ
ขาย
เลิก
เลิกแล้วนะเลิก
ขาย ค่ะอีกตัวหนึ่งที่แดงขึ้นมา SMPC ค่ะ
ก็มันก็ขึ้นมาเหมือนกันอาการเดียวกันอาการนี้ก็คือพอขึ้นไปเสร็จปั๊บนะฮะ
12บาทไฮ
แล้วมันก็จะเป็นแท่งเขียว4แท่งต่อเนื่องแล้วก็แท่งแดง1แท่ง เหมือนกับทองคำเลยก็คือคุณก็ต้องรู้เทคนิคไม่ว่าใครเขาจะบอกอะไรเนี่ยถ้าคุณรู้ว่ามันเป็นแท่งบอลลูนบสูตรตามด้วยแท่งแดง1แท่งเนี่ยคุณก็ต้องขายออกไปก่อนถูกไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
ไม่มีใครรับผิดชอบอยู่แล้วถูกไหมครับ
ค่ะ
แล้วตอนมันขึ้นล่ะเขาก็บอกมันขึ้นมาตั้งแต่7.50 บาทเขาก็บอกมานะครับแล้วมันขึ้นไป10เท่าไหร่นะครับผมจำไม่ได้แล้วมันก็ลงมาตอนนี้
ค่ะ
7-8 บาทก็ ในตลาดหุ้นมันเป็นเรื่องของอะไรนะครับ เชื่อไหมครับว่าคุณม่อนหุ้น SMPC เนี่ย วันที่เรามีสัมมนากันครั้งแรกจำได้ไหมครับ ก็มีผู้หญิงคนหนึ่งมาถามผมว่าอาจารย์วันนี้มีหุ้นให้หุ้นเด็ดไหม ผมก็มองหน้าแกด้วยความสงสารผมก็บอกว่า SMPC คุณม่อนเชื่อไหมว่าเขาไปซื้อนะครับ แล้วก็ได้กำไรที่เขาได้นะครับ
แล้วว่า
เท่ากับมากกว่าค่าเรียน
แล้วก็ขายไปยัง
เขาได้ค่าเรียนไปแล้วไงเมื่อวานเขาเจอผมก็มาขออีกตัวหนึ่งว่าอาจารย์มีตัวไหม
โอ้แต่แล้วให้หวยเด็ดอีกละ
ผมไม่ได้ให้เขาคือเขาเดินมาตะโกนถามเลยแล้วผมก็เห็นแกแล้วแบบแกก็น่ารักดีอ่ะผมว่า SMPC ไปซื้อเลยผมดูช้านะว่ามันกำลังจะวิ่งขึ้นแรงถูกไหมครับ
ค่ะ
แกก็ไปซื้อวันนั้นเลยพอวันรุ่งขึ้นแกก็ซื้อเลย
แล้วแกขายไปยัง
แกขายไปแล้วเพราะเมื่อวานแกเดินมาไงแกบอกแกขายไปแล้วแล้วก็แกได้ค่าเรียนมาละ
อืมน่ารักเนาะ
นะฮะคือมันมีคนได้ไงถูกไหมครับ
อืมแต่คนเสียทำไงเนี่ยเสียมาสี่วันละ
ก็แท่งแดงแท่งแรกคุณไม่ขายแล้วคุณจะไปโวยวายกับใครอ่ะ
แท่งเทียนที่อยู่ข้างบน
คือในตลาดเนี่ยนะความรู้เท่านั้นที่จะช่วยให้คุณอยู่รอดได้ไม่ใช่ใคร
ค่ะ
เพราะว่าถ้าคุณรู้เองเนี่ยคุณจะฟังคนที่เขาแนะนำคุณรู้เรื่องนะฮะ
ค่ะ
อย่างของเราเนี่ยคุณว่าเรามีหลายหลักสูตรเลยถูกไหมครับ
ค่ะ
หลักสูตรเทรดหุ้นเราจะแยกหุ้นให้เลยอันนี้หุ้นเก็งกำไรอันนี้หุ้นพื้นฐานนะ
อืม
อันนี้หุ้น X นะถูกไหมครับ
ค่ะ
อันนี้ X ยกกำลังสองนะอย่างเงี้ยนะ ถ้าซื้อหุ้นแล้วยังไม่รู้ว่าเป็นหุ้นประเภทไหนเนี่ยอันนี้ก็ถือว่ามันขาดทุนตั้งแต่แรกไม่ต้องไปว่าใครเลยเพราะคุณคือเหยื่อตั้งแต่แรกที่แล้วที่คุณเข้ามา
อืม อืม ก็พวกบอกมา
คุณไปตัดคุณก็ไปโทษพวกคุณไม่ได้เพราะพวกคุณก็ถูกพวกของพวกบอกมาต่ออีก
พวกมันบอกมาสามตัวแล้วอ่ะ
ใช่ก็ถูกหมดถูกไหม
ถูกอ่ะ แต่ผิดอีกตัวหนึ่งเจ๋งเลย
ใช่ แล้วคนที่นะคุณมันเสียหายมากที่สุดในรอบนี้นะ
ค่ะ
ไม่ใช่รายย่อยนะที่มีเงินล้านสองล้านนะ
ค่ะ
คือผมเจอมาหลายคนที่มาหาผมนะเป็นพวกที่ทำธุรกิจใหญ่มาก
ค่ะ
แล้วก็มีโครงข่ายของไฮโซรู้จักเจ้าของหุ้นเลยนะฮะ
ค่ะ
แล้วหุ้นแต่ละตัวที่เขาติดคือเพื่อนก็เป็นเจ้าของหุ้นหมดเลยแล้วเขาก็ไม่รู้จะทำยังไง
ค่ะ
มีอยู่คนเอาลูกมาฝากผมทำงานจบจากลูกจบจากอังกฤษนะฮะเขามานั่งคุยอยู่ผมว่ามาเด็กเขาก็มาเล่าให้ผมฟังว่ามันเป็นแบบนี้ผมบอกนะเหตุที่มันติดเนี่ยเพราะว่าคุณเนี่ยไปเชื่อเพื่อนคุณเพื่อนคุณเขาก็ไม่ได้หลอกอะไรคุณหรอกเพราะเขาก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไงเหมือนกันนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะในระบบของหุ้นแบบนี้มันมีหลายกลุ่มนะบางทีเจ้าของคนเดียวบางทีเจ้าของกับคนทำอะไรเงี้ยนะ
ค่ะ
มันมี อะไรก็ไม่รู้นะ
อืม
บางทีก็มีเอาตัว อย่างสมมุติทัสโก้เนี่ยเขาจะมีตัวเด็ดอยู่คนหนึ่งที่เป็นตัวหลักเลยว่าเนี่ย หมอคนเนี้ยซื้อหุ้นตัวนี้อยู่ถูกไหมครับเหมือนเป็นตัวชี้นำที่กำลังทำกันอยู่ฮะที่เอาคนนู้นคนนี้ไปออกสื่อว่าประสบความสำเร็จมาเพราะอย่างนู้นอย่างนี้นะฮะ
ค่ะ
อันนี้ไม่มีที่ไหนในโลกเขาทำกันหรอกนะครับ
ค่ะ
คือมันเป็นการชี้นำที่ผิดพลาดเพราะอะไรครับมีการบางคนเขาจะเอาชื่อจริงๆเสี่ยบางคนเขาดีนะ
อืม ค่ะ
ผมเอ่ยชื่อเสี่ยยักษ์นี่เขาก็ดีนะเสี่ยป๋องอะไรนี่เขาก็ดีนะ
ค่ะ อืมเล่นเทคนิค
แต่มันมีคนบางกลุ่มมาชอบไปอ้างว่าเสี่ยพวกนี้ไปซื้อหุ้นอะไรถูกไหมฮะ
อ๋อฮะ
แล้วเอาชื่อเขาไปใช้แล้วคนก็ไปเชื่อตามนั้น
อ๋อ อ๋อแล้วส่งตามไลน์
คนพวกนี้ ใช่ก็กลายว่าเขาก็เสียหายมาด้วยถูกไหมครับ
เสียบอกมาสวยเลย อืม
แต่เขาก็ถูกเชิญจากเป็นเหมือน benchmark ของตลาดนะจากทางการให้ไปพูดไปอะไรทำนองนี้นะฮะแต่มันก็ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพถูกไหมฮะ ผมพูดนี้ผมไม่ได้ว่าเสี่ยยักษ์กับเสี่ยป๋องเลยนะครับผมพูดถึงในทางที่ดีเลยใช่เขาก็เตือนมาอะไรมาเนี่ยแล้วก็เขาถูกความไง
<laughs> เสีย เสียมีเพื่อนเยอะ เพื่อน อืม
ทำนองนี้นะครับแต่ถ้าคนพวกนี้ไม่มีใครรู้จักนะมันก็มีใครเอาไปใช้ไม่ได้ถูก
<laughs> ค่ะค่ะ
อันเนี้ยก็คือว่าเวลาเราทำอะไรเราต้องดูให้ดีนะครับว่า
อ้าง อืม
ใช่เราต้องเอาอะไรครับเอาพื้นฐานหุ้นเอาความรู้เรื่องหุ้นเนี่ยไปอ้างกับนักลงทุนแล้วจะมีคนกลุ่มเขาเชื่อมันถึงจะสร้างตลาดได้นะฮะ
ค่ะ ค่ะ อืม อืมอืม
แต่ถ้าเอาตัวแทนเนี่ยลักษณะของคนประสบความสำเร็จพวกนี้เป็นตัวแทนหรือเด็กบางคนนะครับเขามีการจัดการเป็นอะไรเทรดอะไรของเขาอะนะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วเพิ่งเทรดมา1 season 2 season น่ะ
อืม
แล้วก็เอามาเป็นตัว benchmark ที่จะไม่รู้ทำอะไรอะว่าคนนี้เก่งนะฮะแต่มึงแข่งกันเองอะเก่งอะไรทำนองนี้เงินล้านเดียวเนี่ยนะ
อืม ค่ะ
เอาเงินหมื่นล้านไหม ไปมาดูว่ามึงเก่งจริงหรือเปล่าเอาไหม
ค่ะ
คือมันวัดไม่ได้นึกออกไหมคุณม่อนการเทรดด้วยเงิน1
ค่ะ
ล้านกับเงินหมื่นล้านเนี่ยมันต่างกันเลยคนละเรื่องเลยนะครับ
ค่ะ
ผมพูดหลายครั้งนะครับว่าถ้าเราเห็นว่าคนพวกนี้เขาเก่งจริงผมเขาจะเก่งจริงนะฮะ ก็ปลดผู้จัดการกองทุนรวมออกให้หมดเลย แล้วคนพวกนี้ไปเป็นผู้จัดการกองทุน SCB KBank อะไร KTB อะไรก็ได้ทั้งหมดเพราะก็เก่งกว่ากองทุนเนี่ยคือทำผลตอบแทนได้สูงกว่าเป็นปี 100% เนี่ย
ค่ะ
คือมันต้องอธิบายให้จบนะว่าเงื่อนไขที่เขาประสบความสำเร็จเนี่ยกรอบเงินของเขาในขนาดไหน
ค่ะ
ถูกไหมครับ อันนี้ไม่ได้ <laughs> ต้องถ้าไปกระทบคนไหนบอกด้วยนะครับเพราะผมไม่ได้พูดนะคือยกตัวอย่างให้นักลงทุนฟังว่าคุณต้องเชื่อเรื่องของความรู้เท่านั้นถ้าจะเล่นหุ้นในตลาดหุ้นนะครับอย่าไปเชื่ออย่างอื่นเพราะว่ามันเป็นภาพลวงตาหมดเลยมันไม่ใช่เรื่องจริงนะฮะ
ค่ะ
แก่นแท้ของการลงทุนในตลาดนั้นคือความรู้นะฮะ
ค่ะ
ถ้ายิ่งคุณรู้ว่าใครปั่นหุ้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นความรู้ด้วยนะ แล้วสไตล์ของเขาปั่นยังไงเนี่ยนะครับ
อืม
เมื่อตลาดหุ้นเราเป็นแบบนี้นะครับคุณม่อนเราหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับที่จะเข้าไปเล่นหุ้นทุกประเภทนะครับโดยมีความรู้และมีกลยุทธ์ของเราเองนะครับว่าเราจะเสี่ยงได้ขนาดไหนก็คือ risk management ทั้งหมดเลยนะครับ
ค่ะ อืม
อันนี้อยู่ในหลักสูตรการเทรดหุ้นนะครับ
ค่ะค่ะค่ะ
มีสอนไว้ทั้งหมดมีแยกหุ้นไว้ให้เสร็จเลยอะไรเป็นหุ้นอะไรนะ
ค่ะ อืมได้ค่ะค่ะแล้วก็ในส่วนตลาดปิดไปแล้วนะคะในตอนนี้1288.0 ค่ะ
ผมว่าพรุ่งนี้มันขึ้นต่ออีกวันหนึ่งในความเห็นผมนะ
ค่ะ
ขึ้นต่ออีกเพราะนั้นฟิวเจอร์มันก็ขึ้นต่ออีกนะครับเพราะวันนี้มันก็ไม่ได้ทำอะไรเปิด807ปิด807มันก็อยู่มันตรงเนี้ยนะ
อ๋ออยู่ตรงนี้เองเหรอ
คือเปิดเมื่อเช้ามันเปิดตรงเนี้ยมันก็ปิดตรงเนี้ย
อืม
มันก็ไม่มีอะไรจากที่ผมบอกว่ามันก็คือประมาณ806เลยตรงเนี้ยแต่พรุ่งนี้มันขึ้นได้แต่ก็จะไม่แรงแบบวันนี้นะฮะ อาจจะได้ถึง8เมื่อวานผมให้ไป810พรุ่งนี้อาจจะได้ถึง814ทำนองเนี้ยนะ
อ๋อพรุ่งนี้นะคะ
แล้วก็แถวๆนั้นก็ต้องลุ้นกันแล้วล่ะครับถ้า volume ตลาดไม่เข้าอีกนะก็มีโอกาสที่จะลงนะ
วันนี้ตลาดวอลุ่มก็ไม่มีใช่ไหมคะ
ไม่มีฮะ
อ๋อ30,000
30,000ถือว่าน้อยมากนะครับถ้าจะขึ้นนะ
ค่ะ
volume ต้อง 40,000 up 45,000 50,000นะฮะ
ฮะ
แล้วก็ขึ้นไปนะครับอันนี้ขึ้นแบบเป็นรายตัวนะฮะ
อืมอืม ค่ะ
แยกขึ้นเป็นรายตัว คือไม่ได้ขายแค่นั้นเองนะครับแล้วก็เป็น
อืม
sentiment ที่ ผมว่าตลาดเรามันยังไม่ลงแรงหรอกเพราะว่า sentiment ของโลกเขากำลังจะกลับขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นในกลยุทธ์นะไม่ว่าหุ้นเราจะขึ้นไปยังไงถ้า volume มันเป็นแบบนี้ก็คือให้เราจำไว้ว่ามันเป็นการขึ้นเพื่อเราที่จะทยอยขายแบ่งขาย ไม่ใช่เพื่อเข้าไปซื้อเพิ่มนะครับ
ค่ะ
ตลาดแบบนี้เล่นไปก็ไม่รวยนะ มีแต่โดนก็โดนนะครับ
อืม ค่ะ
ส่วนทองคำก็เป็นคอมเมนต์มาตั้งแต่วันศุกร์นะฮะแล้วก็ต่อเนื่องมาว่าแท่งเนี้ยบริเวณสูงใหญ่ๆเนี่ยแล้วก็ไม่เสียหายแล้วก็มีแท่ง
ค่ะ
small หรือว่าเรียกว่า doji ก็ได้ของเราที่เรียนด้วยกันเราจะเรียกพวกนี้ว่า doji หมดนะฮะอันนี้ลงแล้วได้รับอยู่ที่ 1,200 แล้ว 1,200 เราก็ยังไม่เข้าไป
ค่ะ
long นะ
ค่ะ
นี่1209แล้วนะครับเมื่อวันศุกร์ยัง1244อยู่นะครับ
อืม ค่ะ
ก็ เยอะนะครับ30 กว่าเหรียญนะครับคิดเป็นเงินก็ประมาณ400
ที่
บาท
แล้วคนที่คนเอาทองไป
ก็เยอะ คือแค่ความรู้นิดเดียวอ่ะใช่ไหมสมมติคุณถือไว้ใน20สัญญาเนี่ยแล้วคุณได้ไปถ้าเป็นแสนแล้วนะ
ค่ะ
มันเยอะมากนะครับ สัญญาละ 5,000 เนี่ย400
อืม
บาทเนี่ยได้เท่าไหร่ฮะ500นะครับ400
ค่ะ
บาทเราคูณเข้าไปสิ
500 บาท
สัญญาได้ 20,000นะ
ต่อสัญญา
10สัญญาก็200,000นะ
โอ้โหเยอะนะอืม
ถูก400 บาทเนี่ย ถูกไหมครับ
ค่ะ
ถ้า 400 บาทเนี่ยสัญญาหนึ่งมันได้เท่าไหร่ฮะ
ต่อสัญญา ค่ะ
มันได้เยอะนะ คือในมันได้500 500ก็ได้ 20,000ถูกไหมครับ
ค่ะ ค่ะทีนี้ทองไทยมันลงมา24,490นะคะ
ใช่
ค่ะแล้วเรา
2040มันก็ยังลงอยู่นะฮะมันก็ยังบอกว่ามันยังลงอยู่นะฮะแต่แท่งเทียนมัน
อืม ถ้าเรา
แท่งเทียนมันก็เหมือนกับแท่งเทียนเมืองนอกเลยนะครับเพียงแต่ว่ามันก็ดีนิดนึงที่มันไม่ลงหนักเท่ากับไอ้ทองนอกเพราะว่าเงินบาทมันเริ่มอ่อนพอดี
ค่ะ
นะครับ
ถ้าที่
ถ้าเงินบาทไม่อ่อนขึ้นไปนี่วันนี้ลบ600นะลบเยอะเลยนะนี่เงินบาทช่วยไปเยอะนะ
อ๋อแข็งเงินบาทแข็ง
ใช่
ทีนี้ถ้า
ก็ดูแถว 1,200 นะฮะ
1,200ถ้าทองไทยถ้าคนไปขายเยาวราชเมื่อวันก่อนแล้วเราซื้อกลับมาใหม่ควรรอตรงไหน
ก็ต้องดูสัญญาณทั้งหมดเลยที่เราบอกว่าในแนวรับที่ 1,200 บวกลบ5จุดเนี่ยให้ดูว่ามันมีสัญญาณแท่งเทียนอะไรที่บอกหรือเปล่านะฮะแต่ indicator เนี่ยตอนนี้บอกว่าปรับฐานอยู่จะไม่ได้บอกว่าเป็น reversal ลง
ค่ะอ๋อค่ะ งั้นก็รอพรุ่งนี้กันต่อไป
ต้องรอพรุ่งนี้ก็เรื่องนี้เป็นเรื่องนี้รอไปเรื่อย ไปจนกว่าจะมีสัญญาณนะครับ ถ้าไม่มีสัญญาณมันก็จะลงไป
ค่ะ
1,200 1,190 มันก็ลงไปเรื่อยจนถึง 1,150 ก็ลงได้นะ
ค่ะ
เพราะนั้นบริเวณแนวรับก็คือต้องดูสัญญาณซื้อที่กลับมาด้วยนะครับ
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าถึงแนวรับแล้วซัดเลยอันนี้คนที่เรียนกับเราก็จะเข้าใจนะฮะว่าเราใช้ยังไงนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เราทำไมเราถึงแบบรอดมาได้30 ปีนะฮะ
อืมค่ะค่ะอ่ะได้ค่ะพี่นิพนธ์ขอบคุณนะคะ
ครับผมครับสวัสดีครับ